สวัสดีครับ ผมนายอนุชาวุฒิยาสาร แผนกไฟฟ้ากำลังปวชหนึ่งทับหนึ่งเรียนอยู่ที่ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ
ดิฉันนางสาวสุนิชา โฮชัย แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง ปวชหนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพ kabinburi
ผม จะมานำเสนอชิ้นงานเครื่องปั่นกับเครื่องคนกาแฟนะครับ เราก็นำขวดมาสองขวดนะครับ ขวดหนึ่งตัดช่วงปลายขวดนะครับ แล้วก็มาตัดให้มันแหวกๆพอดีกับแก้วนะครับ แล้วก็เราก็นำฐานมา สาม โวลต์นะครับ ต่อแบบอนุกรมนะครับ แล้วนี่ก็สวิตช์นะครับ รถบังคับ แล้วก็นี่มอเตอร์นะครับ นี่ก็ คือไม้ ลูกอมจุ๊บปิจุ๊บครับนำมาดัดแปลงงอๆครับ มันคนได้ครับ แล้วผมก็จะมามาสาธิตให้ดูนะครับ ลึกๆก่อน นี่ครับ คนได้ให้ประมาณห้าวินะครับ เราค่อยเอาขึ้นนะครับ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ